เกินคาด เกษตรกรรับมือ รอบนี้ยาวๆจุกๆพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝน ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ รวมถึงแนวโน้มของฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า รวมถึงในเดือนนี้และเดือนหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เกษตรกรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคอีสาน โดยเฉพาะอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคตะวันออกฝั่งบน รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่ ในช่วงนี้ยังประสบพบเจอกับปัญหาสภาวะฝนทิ้งช่วง ในหลายพื้นที่เลยนะครับ ยังไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย แต่ในบางพื้นที่ฝนตกจริง แต่ปริมาณฝนไม่เพียงพอต่อความต้องการ ในด้านของพื้นที่ภาคการเกษตร และอยู่นอกเขตชลประทานในช่วงนี้ ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ในบางพื้นที่ก็เริ่มมีสภาวะฝนทิ้งช่วงเข้ามาแล้วนะครับ ในบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะฝนทิ้งช่วง โดยนะครับคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป สิบสี่ มิถุนายน จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สามสิบ มิถุนายน และในเดือนหน้ากรกฎาคม ซึ่งนะครับในช่วงนี้คาดว่าจะเกิดปัญหาสภาวะฝนทิ้งช่วง ในหลายพื้นที่ก็เริ่มเข้ามาแล้ว แต่ในบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วนะครับ และนะครับในด้านของปริมาณฝนที่ตก บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกปกติ แต่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ฝนตกแต่ละทีไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที แต่ช่วงหลังๆมานี้ ฝนเริ่มตกน้อยลง ตกแต่ละทีประมาณ สามถึงห้า นาที และในบางพื้นที่ตกแทบจะไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ฝนตกแบบวิ่ง ตกแบบเมฆพัดไปอย่างรวดเร็ว และในบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย เตรียมไถหว่านข้าว แต่ฝนที่ยังไม่ตกก็ยังคงหว่านไม่ได้นะครับ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงของการเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ อาจจะมีฝนเข้ามาบ้าง แต่การกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่ดีเลยนะครับ ในช่วงนี้ คาดว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น หลังจากในด้านของร่องมรสุม เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งในขณะนี้ในด้านของร่องมรสุม เลื่อนขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามทางตอนบนและสปป.ลาวทางตอนบน ดังนั้นนะครับหลังจากในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปในด้านของร่องจะค่อยๆขยับลงมาขยับลงมาแล้วไม่ใช่ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเลยนะครับแต่ต้องสะสมพลังงานความชื้นไว้ก่อนระยะหนึ่งอาจจะเริ่มตกเข้ามาบ้างแต่ปริมาณและการกระจายตัวยังไม่มากนักคาดว่าจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนและตุลาคมแต่ในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยนะครับอาจจะมีฝนเข้ามาบ้างแต่ปริมาณฝนเพียงน้อยนิดไม่เพียงพอต่อในด้านของภาคการเกษตรดังนั้นในช่วงนี้พื้นที่นอกเขตชลประทานแอดมินแนะนำให้เจาะบาดาลไว้เลยนะครับ เพราะฝน ในบางพื้นที่ก็ยังคงแห้งแล้งอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ถึงแม้ว่าในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแต่ก็เป็นส่วนน้อยที่จะได้คือบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือในแนวใกล้กับร่องมรสุมนะครับอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรจนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรคือบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและตากเฝ้าระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ แต่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยยังคงประสบพบเจอกับสภาวะฝนทิ้งช่วงปริมาณฝนยังน้อยอยู่นะครับซึ่งฝนน้อยที่สุดในวันนี้จะอยู่ที่ภาคอีสานจะมีฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝนมากที่สุดก็ยังน้อยอยู่นะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกจะมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจังหวัดที่ตกก็มีเพียงน้อยนิดในบางพื้นที่เท่านั้น ต่อไปเอ็มจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นภาพพื้นที่ที่เกิดขึ้นจริงของสภาวะฝนทิ้งช่วงบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินถึงแม้ว่าฝนจะตกเข้ามาบ่อยนะครับแต่ปริมาณฝนไม่ได้ในด้านของน้ำก็ไม่มีเลยนะครับแต่ดีหน่อยที่ข้าวยังไม่แห้งตายแต่ก็มาลอมมาล่ออยู่นะครับในช่วงนี้ ถ้าไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ข้าวที่ปลูกเอาไว้น่าจะแห้งตายทั้งหมดนะครับเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูที่ด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดสงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ